บัดเดี๋ยวเนี้ยคนอุโมงค์เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังบ่มีหลักประกันชีวิตที่มั่นคง ยังบ่มีเหมือนกับว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยเหมือนจะอยู่ไปวันวันหนึ่งบ่มีแก่นสารบ่มีอย่างที่จะมาคอยให้สวัสดิการ คือเราคิดตรงนี้แล้วหลักการที่เราจะทำก็มีวัตถุประสงค์ว่าแต่ละคนน่ะลดรายจ่ายวันละบาท บาทเดียวเนาะมันอยู่นี่มันก็บ่มีค่าเนาะแต่ถ้าเราบาทบาทบาทมารวมกันเยอะๆ มันก็มีค่า ถ้าหากคนอุโมงค์เนี่ยเอาตังมาสะสมมารวมกันคนละบาทคนละบาทเนี่ยถ้าเราเก็บเราบ่ต้องถึงขนาดนั้นนะถ้าวันละ ห้าพัน คนเนี่ยเราก็ได้ ห้าพัน บาทละ เดือนหนึ่งเราก็จะได้แสนห้าเนาะได้แสนห้าก็ปีหนึ่งเราก็จะได้ถึงล้านแปด เนาะเราก็เออก็เลยมี มีใจแข็งที่ว่าเออน่าจะทำ เพราะมีความที่ว่า อืมอยากจะทำคืออยากจะทุกคนก็อยากจะทำหมู่บ้านหนึ่งบางทีก็มีสองสามคนก็เดินลุยเลยลุยไปบางคนก็เดินไปห้องบางคนก็แอวตามบ้านหรือบางคนมีงานศพงานบุญต่างๆก็คุยกันอ่าบางคนก็มีเครื่องเสียงก็คุยเอาเครื่องเสียงประชาสัมพันธ์ไป
หลังจากมีกองทุนเกิดขึ้นน่ะ สิ่งสำคัญก็ทำให้ ประชาชนน่ะมีมีส่วนร่วม มีความเป็นเจ้าของร่วมกัน และสิ่งสำคัญที่ได้คือ ทำให้คนเราใช้เงินอย่างประหยัดอย่างพอเพียง และเก็บออม ออมเพื่อตัวเราเองออมเพื่อชุมชนออมแล้วได้บุญร่วมกัน นะครับขณะนี้เรามีสมาชิกเกือบ เจ็ดพัน คน เราออมวันละหนึ่งบาทเนี่ยปีหนึ่งเราก็มีเงินออม จากการที่เราใช้เงินอย่างพอเพียงอย่างประหยัดปีหนึ่งประมาณสองล้านบาทถ้าหากไม่มีกองทุนเหล่านี้ เงินจำนวนสองล้านบาทเนี่ยมันก็จะหายไปกับสิ่งที่ฟุ่มเฟือยสิ่งที่ไม่จำเป็น
พอเราออมได้สักระยะหนึ่งเนาะ ท่านนายกก็มารวมกันมาคิดคิดว่าตังค์มีเยอะแล้วน่าจะจัดสวัสดิการก็มาคิดรวมกันทั้งเทศบาลทั้งภาคีเครือข่ายของกองทุนมารวมกันคิดว่า เราจะให้สวัสดิการเปิ้นเท่าใดตอนแรกมีแปดข้อหนึ่งเกิดใช่ไหมเกิดเรียน แล้วก็แต่งงานทำบุญบ้านใหม่แล้วก็เกณฑ์ทหารบวชพระ แล้วก็ช่วงที่ แก่ แล้วก็ช่วงที่เจ็บ เจ็บมันก็มีสองอย่างไปตรวจกับนอนรักษาตัวส่วนสุดท้ายของเราก็คือตายก็ซอยย่อยมาจนกระทั่งมาออกมาเป็นถึงสองห้าข้อ
ทางออมหมูออมทรัพย์ของเรา ก็มีคือมีความที่อยากอยากจะให้ อ่า ในชุมชนคือคือคนในชุมชนของเราที่เปิ้น พอมีอันจะกินที่เปิ้นอยู่ระดับสูงขึ้นไปเข้ามาดูแลมาเอื้ออาทรมาสมัครเป็นสมาชิกช่วยเหลือเอ่อกับผู้ยากไร้ผู้ที่สูงอายุที่บ่ด้อยโอกาสเจ้า ถึงถึงท่านถึงเปิ้นจะบะ บะฮับสวัสดิการในรูปอันอย่างต่างๆที่เปิ้นมาเดือดร้อนก็ยังเป็นส่วนดีที่เปิ้นเข้ามาเอื้ออาทรเฮามาทำบุญออมบาทร่วมเฮาเจ้า
วิถีชีวิตของคนอุโมงค์เมื่อก่อนนี่ เหมือนเครือญาติกัน เวลาช่วยเหลือกันเนี่ยมันจะ เกือบทุกคนเนี่ยเหมือนเหมือนคนบักเก่าบนห้องเนาะพริกบ้านเหนือเกลือบ้านใต้พอโลกสังคมอย่างมันเปลี่ยนไอ้สิ่งเข้ามามันทำให้สังคมในหังวิถีชีวิตเดิมเขาก็เปลี่ยนไปก็เลยกองทุนตัวเนี้ยเป็นตัวเชื่อมโยงที่ดึง ดึงวิถีชีวิตอดีตเข้ามาจุดประสงค์เราแจ้งเงินเป็นเป้าหมายแต่เราเอาเงินเป็นเครื่องมือเครื่องมือในการที่ เหมือนถ้าคนเหนือเปิ้นฮ้องว่าสุยเนาะสุยให้คนเนี่ยเข้ามาทำความดีสุยให้คนเข้ามาช่วยเหลือกันมาทำความร่วมมาให้ความร่วมมือกันเพราะทุกคนคิดร่วมกันทำร่วมกันแล้วแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกัน